Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอ แต่เราเจอใน File Not Found Podcast สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ File Not Found Podcast ซีซั่นที่ 2 นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมแฮมทัชพลเช่นเคยครับ เรามาถึง episode ที่ 39 กันแล้วครับ เรียกว่ารวดเร็วมากๆนะครับ ผมเองก็ตกใจแล้วก็ดีใจเหมือนกันครับที่มาได้ไกลขนาดนี้ ตอนนี้ผมพยายามทำการบ้านแล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับคดีแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ เพื่อเร่งผลิตให้ทันทุกๆวันอังคารนะครับ เพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยที่รออยู่เนี่ยผิดหวังนะฮะสำหรับคดีในวันนี้ต้องถือว่าเป็นคดีหนึ่งที่ผมบังเอิญไปเจอมา และส่วนตัวเนี่ยผมชอบเอามากๆเลยครับ ก็เลยอยากจะหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเนื้อหาในวันนี้ก็อาจจะมีความ รุนแรงเหมือนกันเนาะ ดังนั้นน้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองมาฟังด้วยกันเนาะ จะได้รับคำแนะนำจากท่าน แล้วก็อาจจะสามารถให้ผู้ปกครองช่วยถอดบทเรียนนะครับ จากเรื่องนี้มาสอนเราได้ด้วย แล้วก็เช่นเดิมครับ ต้องแจ้งไว้เสมอว่า File Not Found นะครับ ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับ ทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเอง แล้วก็ถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายมาป้องกันตัวเราแล้วก็คนที่เรารักในปัจจุบันนะครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้เริ่มต้นจากเรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งที่หน้าตาน่ารักมากเลยครับ เธอชื่อว่า Sandra เรนี่ แคนทู เธอเป็นเด็กสาวที่เกิดในวันที่ 8 มีนาปี 2001 นะครับ เธออาศัยอยู่ในเมืองเทรซี่ครับ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆเงียบสงบอยู่ทางตอนเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนีย เธออยู่ร่วมกับคุณแม่ของเธอครับ มีคุณปู่คุณย่าแล้วก็พี่ชายอีก 3 คนเลยทีเดียว คือน้อง Sandra คนนี้เป็นเด็กน้อยที่น่ารักครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะเป็นสีบลอนด์ทองเนาะ ตาโตกลมดำเลยครับ ร่าเริงแจ่มใสตามสไตล์เด็กฝรั่งนะครับ ตัวเล็กๆน่ารักคนหนึ่ง เธอก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเรื่อยมาครับ จนกระทั่งในวันที่ 27 มีนาคมปี 2009 ซึ่งตอนนั้นน้อง Sandra เพิ่งผ่านการฉลองวันเกิดอายุครบ 8 ปีได้ไม่กี่วันเองนะครับ เธอได้ออกไปเล่นนอกบ้านกับเพื่อนครับ หลังจากเลิกเรียนตามปกติแหละ แล้วก็ประมาณ 4 โมงเย็นครับ เธอก็กลับมาที่บ้านเพื่อที่จะเก็บของนะครับ เก็บของเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เธอก็ขอคุณแม่ครับ บอกว่าวันนี้เธออยากจะออกไปเล่นนอกบ้านอีกสักครั้งหนึ่ง โดยบอกกับคุณแม่เธอว่าจะเป็นบ้านของเพื่อนอีกคนนึงนะ ซึ่งแม่เธอก็อนุญาตครับ ก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะว่าปกติเด็กๆพอเวลากลับมาจากโรงเรียน ก็อยากจะออกไปเล่นกับเพื่อนๆละแวกนั้นอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ดังนั้น คุณแม่ก็อนุญาตให้เธอออกไปเล่นได้ตามปกติของเด็กๆทั่วๆไปครับ จนกระทั่งเวลามันผ่านไปถึงเวลาอาหารเย็นครับหนูน้อยแซนด้าก็ไม่กลับมาสักทีคราวนี้คุณแม่ของเธอก็เริ่มเป็นห่วงแล้วก็กระวนกระวายเป็นอย่างมากเลย หลังจากที่รอสักพักหนึ่งครับคุณแม่ก็คิดว่า มันน่าจะมีเรื่องไม่ปกติเกิดขึ้นแล้วแหละเธอก็เลยตัดสินใจโทรไปแจ้งตำรวจในเวลาประมาณ 1:53 น.ซึ่งจริงๆเกือบ 2 ทุ่มก็ค่อนข้างดึกนะครับ คดีนี้เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากครับทางตำรวจมีการเข้ามาตรวจสอบภาพของกล้องวงจรปิดในบ้านนะครับของครอบครัวแคนทูแล้วก็พบ ภาพของหนูน้อยแซนด้ากำลังเดินข้ามถนนหน้าบ้านของเธอเองครับแต่หลังจากนั้นครับภาพของหนูน้อยก็หลุดเฟรมออกไปดังนั้นตำรวจมีภาพของหนูน้อยขณะที่กำลังข้ามถนนออกจากบ้านไปแค่นั้นเองครับ ผลการค้นหาตัวหนูน้อยแซนด้าก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนักจนกระทั่งหน่วยงานใหญ่อย่าง FBI ครับต้องลงมือเข้ามาช่วยเหลือในคดีนี้เองเลยนะครับพร้อมกับมีการนำสุนัขตำรวจเข้ามาช่วยดมกลิ่นตามหาด้วยมีการนำรถตำรวจครับเฮลิคอปเตอร์ตำรวจก็มีนะเข้ามาปูพรมนะครับเพื่อตามหาหนูน้อยแซนด้ากันอย่างเข้มข้นกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีการเสนอรางวัลนะครับในการให้กับผู้ที่สามารถให้ข้อมูลนะครับในการช่วยเหลือตำรวจจนค้นพบตัวน้องแซนด้าได้โดยมีเงินรางวัลสูงถึงประมาณ 22,000 US ดอลลาร์นะครับหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 700,000 บาทเลยเนาะ แต่ว่าดูแล้วครับไม่ว่าจะตามหาอย่างไรนะครับ FBI มาช่วยอย่างไรมีเงินรางวัลอย่างไร ดูยังมืดแปดด้านครับยังไม่มีร่องรอยของน้องแซนด้าปรากฏขึ้นมาเลย ตอนนี้ครับการตามหาก็อาจจะต้องพุ่งไปอย่างผู้ที่เข้าข่ายเป็นผู้ต้องสงสัยต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ปรากฏว่ามีพยานคนหนึ่งครับเขาสงสัยในตัวผู้ชายในละแวกบ้านของที่น้องแซนด้าอยู่คนหนึ่งโดยพยานคนนี้บอกว่าเขาเคยเห็นผู้ชายคนนี้เคยไปด้อมด้อมมองมองน้องแซนด้าและถึงขนาดมีการจุ๊บเข้าไปที่ปากของน้องแซนด้าที่สระว่ายน้ำด้วยนะแต่เหตุการณ์ที่เขาเห็นเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นน้องแซนด้าอายุได้แค่6ขวบเองนะครับดังนั้นตำรวจครับก็เลยอาจจะคาดว่าเอ๊ะหรือผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นพวกรักเด็กหรือเปล่าแล้วก็แบบหลงรักน้องแซนด้าสุดท้ายก็อาจจะจับตัวเธอไปตำรวจจึงมีการไปเรียกผู้ชายคนนี้เข้ามาสอบสวนครับแต่หลังจากพูดคุยแล้วก็สอบถามอย่างละเอียดก็พบว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้เลยแถมเขายังมีพยานในการยืนยันที่อยู่ที่น่าเชื่อถือได้ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุด้วยดังนั้นตำรวจก็เลยตัดผู้ชายคนนี้ออกจากผู้ต้องสงสัยไป ก็เลยกลับมาที่คำถามนะครับว่าอ้าวแล้วอย่างนี้น้องแซนด้าหายไปไหนนะแล้วใครล่ะที่จับตัวเธอไป ย้อนกลับมาที่ครอบครัวของน้อง Sandra กันบ้างครับแน่นอนว่าคุณมาเรีย ซาเวสนะครับซึ่งเป็นคุณแม่ของน้อง Sandra เนี่ยก็เรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วครับก็หัวอกคนเป็นแม่ใช่ไหมครับหัวใจมันสลายอยู่แล้วที่ลูกสาวที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักของเธอนะครับได้หายตัวไป ถัดไปจากบ้านของเธอครับประมาณ5หลังจะเป็นบ้านของคนคนหนึ่งครับซึ่งคนคนนี้เป็นทั้งเพื่อนบ้านและก็เป็นคุณครูประจำชั้นของน้อง Sandra ด้วยเธอคนนี้ชื่อว่าเมลิซ่าฮักคาบี้ครับโดยคุณเมลิซ่าเนี่ยเธอก็เกิดแล้วก็โตที่เมืองเทรซี่แห่งนี้แหละครับพ่อแม่ของคุณเมลิซ่าเนี่ยก็เป็นประเภทเคร่งศาสนาแล้วก็ปลูกฝังให้ลูกๆเนี่ยเชื่อในพระเจ้านะครับแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตัวอยู่ในศีลธรรมอย่างเคร่งครัดละครับนั่นมันทำให้เมลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่นิสัยดีมากๆเลยแล้วก็อุทิศตัวเองเพื่อสังคมอยู่เสมอเช่นเธอก็จะไปเป็นอาสาสมัครสอนหนังสือให้กับเด็กๆที่โบสถ์เป็นประจำนะครับก็ทำตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นเลยจนกระทั่งเป็นวัยผู้ใหญ่นะครับและถ้ามีเวลาว่างเนี่ยเธอก็จะแวะไปดูแลพวกเด็กกำพร้าในโบสถ์อีกด้วย ก็เรียกว่าเป็นคนใจบุญเลยทีเดียวนะครับหลังจากเมลิซ่าแต่งงานนะครับเธอก็มีลูก1คนครับแล้วก็ทำการย้ายมาซื้อบ้านใหม่ซึ่งก็คือบ้านปัจจุบันที่อยู่ใกล้กับบ้านของคุณมาเรียคุณแม่ของน้อง Sandra นั่นเอง ดังนั้น เมลิซ่ากับ Sandra ก็จะเป็นทั้งเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ประกอบกับเป็นครูประจำชั้นของน้อง Sandra ด้วยก็เลยแบบผูกพันเรียกว่าสนิทสนมแล้วก็มีความเชื่อใจกันมากเลยทีเดียวถึงขนาดที่ว่าทั้งวันไหนครับมาเรียเนี่ยเขามีธุระต้องออกไปทำข้างนอกเนี่ยเธอก็มักจะฝาก Sandra ไว้กับคุณเมลิซ่าให้ช่วยดูแลเป็นประจำเลย ความสัมพันธ์ของมาเรียกับเมลิซ่าจึงเป็นเหมือนพี่น้องกันมากกว่าที่จะเป็นแค่เพื่อนบ้านทั่วไปนะครับ ดังนั้นเมื่อหนูน้อย Sandra หายตัวไปเนี่ยทั้งคู่ก็เรียกว่าเป็นที่พึ่งพาทางใจซึ่งกันและกันนะครับ ตำรวจยังคงพยายามสืบหาในขณะที่ครอบครัวเองก็พยายามภาวนานะครับให้น้อง Sandra ยังคงมีชีวิตอยู่ ทางตำรวจได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่า Sandra อาจจะถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่หรือเปล่า แต่หลังจากผ่านไป3วันครับมันไม่มีการติดต่อหรือโทรศัพท์ติดต่อกลับมาจากคนร้ายเลยนั่นแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าข้อสันนิษฐานนี้ตกไปครับเพราะว่าถ้าจับตัวไปเรียกค่าไถ่จริงเนี่ยป่านนี้ก็น่าจะโทรกลับมาเพื่อเรียกร้องเงินได้แล้วใช่ไหมครับเพราะว่ามันผ่านไปตั้ง3วันแล้วเนาะแต่ยังไม่มีการติดต่อจากใครเลยมาถึงตรงนี้ตำรวจก็ยิ่งมืดแปดด้านครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้อง Sandra กันแน่การตามหาครับดำเนินไปถึง10วันเต็มครับความหวังที่จะเจอน้อง Sandra เองก็เรียกว่าริบหรี่ลงเรื่อยๆนะครับในขณะที่ทุกคนกำลังมืดแปดด้านอยู่นั้นครับจู่ๆเมลิซ่าเพื่อนบ้านแล้วก็คุณครูของ Sandra เนี่ยก็ได้ส่งข้อความทางโทรศัพท์มาบอกมาเรียครับแม่ของ Sandra ว่าเฮ้ยเขาเพิ่งนึกได้ว่าวันที่ Sandra หายตัวไปเนี่ยกระเป๋าเดินทางของเธอถูกขโมยออกจากบ้านไปด้วยนะ ตอนนั้นเธอก็บอกว่าเนี่ยเธอก็เพิ่งนึกได้แล้วเธอก็ไม่แน่ใจนะว่าการที่กระเป๋าเดินทางของเธอเนี่ยถูกขโมยไปเนี่ยมันจะเกี่ยวกับคดีนี้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยก็อยากให้มาเรียครับแจ้งข้อมูลนี้ไว้กับตำรวจด้วยเผื่อว่ามันจะเป็นเบาะแสในการตามหาตัวน้องแซนด้าก็ได้นะ คือต้องบอกว่ากระเป๋าเดินทางของเมริซาที่หายไปครับเป็นกระเป๋ายี่ห้อ Eddie Bauer นะครับซึ่งมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรมันใหญ่ขนาดไหนล่ะครับก็ต้องบอกว่ามันใหญ่พอที่จะใส่ร่างเด็กหญิงวัย8ขวบอย่างน้องแซนด้าได้อย่างสบายๆเลย หลังจากได้ข้อมูลนี้ไปครับทางตำรวจนั่นก็ทำให้เริ่มสงสัยในตัวเมลิซาทันทีครับว่าเธอเนี่ยอาจจะรู้เห็นในคดีนี้ตำรวจได้ทำการเรียกเมลิซาเข้ามาสอบปากคำที่โรงพักครับแต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปอะไรว่าเธอเกี่ยวข้องกับคดีนี้สักเท่าไหร่เนาะประกอบกับเมลิซาที่ทุกคนรู้จักเนี่ยอย่างที่ผมเล่าไปเธอเป็นคนใจดีเป็นคนใจกุศลชอบทำงานกุศลเพื่อสังคมนั่นมันทำให้เพื่อนบ้านครับรวมถึงมาเรียนะครับแม่ของแซนด้าเนี่ยไม่มีทางที่จะเชื่อเลยว่าเธอจะไปรู้เห็นเกี่ยวกับคดีนี้ได้ ในวันต่อมาครับอยู่ๆเมลิซ่าคนเดิมเนี่ยครับก็ถือกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งไปหาตำรวจพร้อมกับเล่าว่าเธอไปพบโน้ตแผ่นนี้สอดไว้ในกองเอกสารบนโต๊ะทำงานของเธอโดยบังเอิญ หลังจากตำรวจทำการตรวจสอบข้อความในโน้ตนั้นก็พบว่ามันเป็นโน้ตจากคนร้ายครับที่ทิ้งข้อความไว้โดยระบุว่าเขาได้ฆ่าน้องแซนด้าแล้วแล้วก็เอาร่างของหนูน้อยเนี่ยยัดลงไปในกระเป๋าเดินทางที่ขโมยมาจากบ้านมาริซ่านี่แหละแล้วก็เอาไปโยนทิ้งในบ่อน้ำตรงถนนไวท์ฮอลเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าระบุรายละเอียดกันชัดเลยใช่ไหมครับมาถึงตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆเนาะทำไมคนร้ายต้องมาเฉลยรายละเอียดอะไรคดีเหล่านี้ให้เมลิซ่ารู้ด้วยเนาะแถมเวลาผ่านไปต้อง10วันทำไมเมลิซ่าถึงจะเพิ่งมาเจอกระดาษแผ่นนี้รวมถึงทำไมเพิ่งมาคิดได้ว่าเอ๊ะกระเป๋าเดินทางของฉันถูกขโมยไปนี่นาอ๋อแทนที่จะคิดได้วันแรกๆใช่ไหมครับ อย่างไรก็ดีครับทางตำรวจและอาสาสมัครตอนนั้นก็รีบระดมค้นแล้วครับไปที่บ่อน้ำแห่งนั้นนะครับที่มีการระบุไว้มีการระบายน้ำออกครับและสุดท้ายครับก็ไปพบกระเป๋าเดินทางที่หายไปตามที่ระบุจริงๆด้วย เจ้าหน้าที่ครับได้เปิดกระเป๋าเดินทางนั้นดู และก็พบสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้พบครับนั่นก็คือร่างอันไร้วิญญาณของหนูน้อยแซนด้าครับถูกยัดไว้ภายในกระเป๋านั่นเอง ศพของน้องแซนด้าครับสวมเสื้อสีชมพูมีรูปลายแมวคิตตี้นะครับสกรีนที่หน้าอกแล้วก็กางเกงสีดำครับซึ่งนั่นเป็นชุดเดียวกับภาพที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดในวันสุดท้ายที่เห็นน้องนะครับ มาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยเหมือนผมเนาะเพราะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเพ่งเล็งไปที่เมลิซ่าคุณครูของน้องแซนด้าแน่ๆ แต่ มันมีการตรวจสอบอันหนึ่งครับที่น่าตกใจมากๆเลยก็คือหลังจากมีการชันสูตรศพน้องนะครับผลปรากฏว่าน้อง Sandra เนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศก่อนที่จะเสียชีวิตครับแถมยังไม่พบร่องรอยอสุจิของคนร้ายอีกด้วย นั่นมันทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเป็นผู้ชายที่เป็นมืออาชีพและมีความชำนาญในเรื่องนี้โดยเฉพาะมากกว่านะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะข่มขืนเหยื่อแล้วก็กลบเกลื่อนหลักฐานได้อย่างช่ำชองและน่าเหลือเชื่อมากๆเมื่อผลชันสูตรออกมาแบบนี้ครับก็ดูเหมือนว่าเมริซาก็น่าจะหลุดพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยใช่ไหมครับเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงดูแล้วก็ไม่น่าที่จะข่มขืนน้อง Sandra ได้ แต่ตำรวจเองก็ยังไม่ได้ตัดเมริซาออกจากคดีนี้นะครับเขาก็ยังคิดว่าเธออาจจะมีส่วนรู้เห็นในคดีนี้แหละเพราะว่าตำรวจก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมคนร้ายยังต้องส่งโน้ตมาบอกว่าศพอยู่ที่ไหนกับเมริซาด้วยแถมดูแล้วจุดประสงค์ของคนร้ายนะครับมันก็ยังดูคลุมเครือชอบกล คือคนร้ายเนี่ยไม่ได้ต้องการทั้งเงินไม่ได้ต้องการชื่อเสียงเหมือนเขาไม่รู้เลยว่าทางตำรวจนะครับเขาไม่รู้เลยว่าคนร้ายเนี่ยฆ่าน้อง Sandra ไปเพื่ออะไรหรือจริงๆแล้วมันเป็นแค่ความบังเอิญที่น้อง Sandra อาจจะโชคไม่ดีเดินไปแถวนั้นแล้วก็เจอกับตัวคนร้ายพอดีก็เลยจับเธอไปข่มขืนแล้วก็ฆ่าทิ้งหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตำรวจเองก็ยังตั้งข้อสงสัยอยู่นะครับ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญคนในเมืองเอามากๆเลยเพราะว่าตราบใดครับที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นั่นหมายความว่าเด็กคนใดคนหนึ่งในเมืองเทรซี่ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้ทุกเมื่อ เพราะว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่เด็กอาจจะเดินไปเดินมาแล้วก็ไปเจอกับฆาตกรโฉดคนนั้นเข้าถูกไหมครับดังนั้นคนในเมืองเนี่ยรวมถึงเด็กๆทุกคนเนี่ยเรียกว่าอยู่กันอย่างหวาดระแวงมากครับเด็กๆถูกสั่งให้กลับบ้านทันทีที่เลิกเรียนนะครับพ่อแม่ก็ต้องคอยดูแลลูกกันแบบใกล้ชิดชนิดที่ว่าไม่ให้คลาดสายตากันเลยทีเดียว บรรยากาศในเมืองครับเรียกว่าตึงเครียดอย่างหนักครับชาวเมืองบางส่วนเนี่ยเริ่มระแวงกันเองด้วยนะเขามองว่าเอ๊ะหรือว่าในหมู่พวกเขากันเองเนี่ยอาจจะมีฆาตกรโหดแฝงอยู่ก็เป็นได้ กลับมาที่ครอบครัวแคนทูครับการสูญเสียลูกสาวคนเดียวอันเป็นที่รักเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นความรู้สึกที่เศร้าเกินที่จะบรรยายออกมาได้มาเรียนะครับคุณแม่ของเธอเนี่ยหลังทราบข่าวก็ร้องไห้ชนิดที่ว่าหัวใจนี่แทบจะแตกสลายไปเลยทีเดียวครับ เธอขอร้องกับตำรวจว่าชีวิตของเธอไม่ได้ต้องการอะไรอีกแล้วนะครับนอกจากช่วยตามจับคนร้ายมาให้ได้สักทีเถอะคนที่กระทำกับลูกสาวของเธออย่างเหี้ยมโหดแบบเนี้ยจับมาลงโทษให้สาสมสักที ด้านครูสาวครับคุณเมริซาก็เข้ามาคอยอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็ปลอบใจคุณมาเรียอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนอกจากนี้เธอเองยังเป็นคนช่วยประสานงานกับตำรวจด้วยเพื่อคอยสืบถามความคืบหน้าของคดีว่าตอนนี้เป็นยังไงอย่างไรบ้างแล้วนะครับนั่นมันทำให้ เมลิซ่าเนี่ยพลิกจากคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยกลายเป็นคนที่น่ายกย่องขึ้นมาทันที เมลิซ่ากลายเป็นฮีโร่ของคดีนี้ครับเพราะว่าเอาจริงๆถ้าไม่ได้กระดาษโน้ตที่เธอไปเจอในกองเอกสารป่านนี้ก็คงยังไม่มีใครรู้นะครับว่าศพของน้องแซนด้าเนี่ยอยู่ที่ไหน แต่ว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ได้คิดว่าเมลิซ่าเป็นฮีโร่แบบนั้นคนกลุ่มนั้นก็คือตำรวจนั่นเองครับ ตำรวจครับยังคงสงสัยในพฤติกรรมของเมลิซ่าเอามากๆเลยแถมเขาเนี่ยเอาจริงๆเขาค่อนข้างมั่นใจเลยแหละว่าเมลิซ่านั่นแหละคือคนร้ายตัวจริง เหตุผลก็เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่คนร้ายจะมีความเกี่ยวข้องกับเธอได้ถึง2ครั้ง คือครั้งแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาขโมยกระเป๋าเดินทางที่บ้านเธอซึ่งมันห่างไปจากบ้านของน้องแซนด้าถึง5หลังคำถามคือทำไมคนร้ายต้องทำแบบนั้นนะโอ้โหต้องอุตส่าห์ลำบากข้ามไป5หลังเพื่อไปขโมยกระเป๋าจากบ้านเมลิซ่าหรือว่ามันเป็นแค่ความบังเอิญหรือเปล่า และอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกสุดๆก็คือทำไมคนร้ายต้องเอากระดาษโน้ตระบุจุดซ่อนศพแล้วก็บอกรายละเอียดอย่างแบบชนิดที่ว่าตามไปก็เจอครับแล้วก็ทิ้งไว้ในบ้านของเมลิซ่าด้วยซึ่งอันนี้มันดูพิลึกพิลั่นมากเลยใช่ไหมครับดูเหมือนแล้วคนร้ายอยากจะมอบความดีความชอบให้เมลิซ่าด้วยซ้ำนะครับด้วยเหตุนี้เองตำรวจเขาจึงรอจังหวะครับเป็นจังหวะที่เมลิซ่าเนี่ยกำลังเผลอใจกำลังไม่ได้ระมัดระวังตัวกำลังเรียกว่ายินดีกับ คนที่แบบเข้ามาชื่นชมเธอแหละครับประมาณนั้น ในที่สุดครับวันที่10เมษายนปี 2009 ตำรวจก็ถือหมายค้นครับเข้าไปค้นบ้านของเธอ แล้วก็พบว่าที่บ้านของเมลิซ่านั้นมีจดหมายฉบับหนึ่งครับซึ่งเป็นจดหมายร่างด้วยลายมือถูกเขียนไว้ในสมุดโน้ตโดยเนื้อหาเนี่ยเป็นการบอกที่ซ่อนศพเหมือนกับฉบับที่คนร้ายเขียนเลยครับแต่ว่าจดหมายฉบับนี้ถูกร่างขึ้นมาด้วยลายมือของเมลิซ่าเอง เป็นไงล่ะครับดูเหมือนมันไม่มีเหตุผลเลยใช่ไหมครับที่ทำไมเมลิซ่าต้องร่างจดหมายฉบับนี้เหมือนกับโน้ตของคนร้ายไว้ในสมุดของตัวเองด้วย แน่นอนว่าหลังจากพบกระดาษแผ่นนี้ซึ่งเป็นหลักฐานมัดตัวเนี่ยเมลิซ่าก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยของคดีนี้แบบทันทีทันใดครับ เมลิซ่าเรียกว่าร้องไห้ตลอดเวลาที่ถูกคุมตัวไปโรงพักครับและในที่สุดเธอก็รับสารภาพครับว่าเธอคือฆาตกรที่ฆ่าหนูน้อยแซนด้าแคนทูด้วยตัวเธอเองครับ เธอเล่าว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยเธอได้เรียกแซนด้ามาพบครับแล้วหลังจากนั้นก็หลอกให้เข้าไปซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางโดยเธออ้างนะครับบอกว่าเนี่ยมันเป็นเกมซ่อนหาแบบนึงนะลองเข้าไปซ่อนในกระเป๋าเดินทางดูสิอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นครับเมื่อน้องแซนด้าเข้าไปอยู่ในกระเป๋าแล้วเนี่ยเมริซ่าก็พาแซนดราเนี่ยไปที่บ้านร้างแห่งหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของญาติเธอเองเนาะ เธอบอกว่าหลังจากเปิดกระเป๋ามาเนี่ยก็พบว่าหนูน้อยแซนด้าเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วจากการขาดอากาศหายใจซึ่งนั่นมันเป็นอุบัติเหตุเธอไม่ได้ตั้งใจทำให้เกิดขึ้น แต่จากหลักฐานนะครับของกองนิติเวชเนี่ยก็บอกว่าพอชันสูตรศพออกมาแล้วเนี่ยมันขัดแย้งจากการให้การของเธอครับ ก็เพราะว่า การพบศพเนี่ยถูกการตรวจเช็คตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าน้อง Sandra เนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศก่อนจะเสียชีวิตอย่างแน่นอนครับ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ้าทำไมน้อง Sandra ถึงถูกล่วงละเมิดทางเพศได้เพราะว่าครูเมริซ่าเธอเป็นผู้หญิงนะ คำตอบอาจจะสะเทือนใจนิดนึงนะครับ จากผลการชันสูตรศพพบว่าน้อง Sandra ถูกข่มขืนด้วยปากกาลูกลื่นครับ ฟังแล้วก็น่าสลดจริงๆนะครับ หลังจากข่มขืนด้วยปากกาลูกลื่นเสร็จแล้วนะครับน้อง Sandra ก็ถูกบีบคอจนขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตไปครับ เมื่อแน่ใจว่าน้อง Sandra เสียชีวิตแล้วก็มีการยัดศพลงในกระเป๋าเดินทางเพื่อนำไปทิ้งนะครับโดยสภาพศพของน้อง Sandra ที่ถูกพบในกระเป๋าเดินทางเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติมากๆนั่นมันบอกได้ว่ามันไม่มีทางเลยครับที่น้อง Sandra จะสามารถลงไปในกระเป๋าเองด้วยท่าทางแบบนั้นได้ เมื่อจำนนด้วยหลักฐานครับเมลิซ่าก็จำใจยอมรับสารภาพว่าเธอจงใจฆ่าน้อง Sandra เอง เหตุผลก็เพราะว่าเธอหลงใหลในความสวยและน่ารักของน้อง Sandra แบบถอนตัวไม่ขึ้นนั่นมันทำให้เธอหน้ามืดแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำเรื่องเลวร้ายนี้ลงไปนะครับ หลังจากการให้การสารภาพนะครับศาลก็มีการตัดสินพิพากษาจำคุกเมริซาตลอดชีวิตครับโดยไม่รอลงอาญานะครับในข้อหาลักพาตัวล่วงละเมิดทางเพศและฆาตกรรมไม่มีการลดหย่อนหรืออภัยโทษใดๆทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากผู้เสียหายเนี่ย จัดเข้าอยู่ในข่ายของการกระทำในคดีกับเด็กอายุต่ำกว่า14ปีนะครับ ในช่วงที่ตัดสินเนี่ยต้องบอกว่าเมลิซ่าเขาร้องไห้แบบหนักออกมากๆเลยครับเรียกว่าให้การแทบไม่ได้เลยในขณะที่ครอบครัวของเธอเองที่เป็นครอบครัวเคร่งศาสนานะครับก็มาร่วมฟังการพิจารณาคดีนี้ด้วยก็เรียกว่าร้องไห้แล้วก็สวดมนต์อยู่ตลอดเวลาแหละครับ ในขณะที่เมลิซ่าได้รับโทษนั้นน่ะมันก็มีประโยคนึงที่เธอมักจะพร่ำบอกอยู่เสมอก็คือ เธอเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมเธอถึงได้ตัดสินใจทำในสิ่งนี้และคำถามนี้มันวนเวียนอยู่ในหัวเธออยู่ตลอดเวลาและคาดว่ามันคงจะวนเวียนอยู่ในหัวเธอตลอดชีวิตครับ สุดท้ายคดีนี้ก็ เรียกว่าปิดตัวลงไปอย่างน่าเศร้ามากๆเลยนะครับก็ไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่มีภาพลักษณ์นะครับว่าเป็นคนดีเป็นคนที่มีใจกุศล รวมถึงเป็นทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นคุณครูประจำชั้นด้วยเนี่ยจะทำเรื่องที่เลวร้ายได้ขนาดนี้ ก่อนจะจากกันไปครับผมมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆของคดีนี้มาฝากครับคือตอนที่ทำการพิพากษานะครับทางอัยการเนี่ยเขามีการคาดเดาว่าสาเหตุที่เมริซ่าฆ่าหนูน้อย Sandra เนี่ยที่แท้จริงแล้วเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเธอต้องการเรียกร้องความสนใจต่างหากครับเขากล่าวว่าเมลิซ่าเนี่ยอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิตที่ราบเรียบของตัวเองโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกว่าเธอมีอาการของ Proxy Syndrome ครับซึ่งเป็นอาการทางจิตประเภทหนึ่งที่ต้องการเรียกร้องความสนใจอย่างรุนแรงนะครับรวมถึงตัวเมลิซ่าเองเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอาจจะชอบทำทารุณกรรมเด็กด้วย คือต้องบอกว่าอาการ Proxy Syndrome หรือความต้องการที่จะเป็นจุดสนใจนั้นน่ะมันดูได้จากตอนที่เธอเนี่ยบอกว่ากระเป๋าของเธอเนี่ยถูกขโมยไปแล้วก็ตอนที่บอกว่ากระดาษโน้ตเนี่ยมันเจออยู่ที่บ้านเธอนะซึ่งเหตุการณ์ที่ว่ามาเนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยรุมไปสนใจที่ตัวเธอเป็นอย่างมากครับ มันมีการวิเคราะห์ไปมากกว่านั้นครับเขาบอกว่ามันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ ถ้าเหยื่อครั้งนี้ไม่ใช่น้อง Sandra เนี่ยสุดท้ายแล้วเหยื่อเนี่ยอาจจะเป็นลูกของเมลิซ่าเองก็เป็นได้เหมือนกันนะครับถ้าเธอถึงจุดจุดหนึ่งที่ต้องการจะตอบสนอง อาการที่เรียกว่าต้องการเรียกร้องความสนใจแบบนี้ครับก็อาจจะ ลงมือทำเรื่องร้ายแรงกับลูกตัวเองก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคดีนี้ก็เป็นคดีที่น่าเศร้าแล้วก็สะเทือนขวัญเอามากๆเลยเนาะก็มีหลายๆจุดที่เป็นความรู้ใหม่เกี่ยวกับผมเหมือนกันว่าเอ้ยฆาตกรผู้หญิงก็สามารถที่จะล่วงละเมิดทางเพศเหยื่อได้เหมือนกันนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบในคดีแบบนี้นะครับสำหรับ File Not Found นะครับเราก็ออกอากาศทุกวันอังคารทางช่องของ Mission to Pluto นะครับตอนนี้ต้องขอบคุณทุกๆ feedback มากๆเลยที่ส่งมาให้ผมทุกช่องทางนะครับดีใจมากๆที่เราได้มีโอกาสคุยกันคือจากเดิมเนี่ยต้องบอกว่าก็พูดอย่างเงี้ยครับผ่าน Spotify Apple Podcast อะไรแล้วก็จบไปก็ไม่เคยรู้ครับว่าเพื่อนๆชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนแต่วันนี้ครับมีโอกาสได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์จากเพื่อนๆใน YouTube แล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยครับที่มีเพื่อนๆแม้แต่แพลตฟอร์มข้างๆอย่าง Spotify Apple Podcast Podbean อะไรก็เข้ามาคุยกันก็รู้สึกเหมือนเราสร้างมาเป็นครอบครัวเดียวกันดีกว่าและที่สำคัญครับ ผมต้องบอกเลยว่าทุกคนน่ารักมากๆในการแสดงความคิดเห็นครับถึงเนื้อหา File Not Found ของเราจะค่อนข้างรุนแรงอย่างที่เล่าไปข้างต้นนะครับแต่ว่าสังคมของ File Not Found ผมบอกเลยว่ามีคุณภาพจริงๆครับ 99% เลยอ่ะเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพให้เกียรติซึ่งกันและกันรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณจากใจมากๆจริงๆนะครับ สำหรับช่องทางอื่นๆนะครับก็ยังฟังกันได้เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็น Spotify SoundCloud Podbean Apple Podcast นะครับแล้วก็อย่าลืมย้ำทุกครั้งเรามีแฟนเพจตอนนี้คนก็ไลค์กันค่อนข้างเยอะแล้วเนาะใครที่ยังไม่ได้ไปไลค์ก็ฝากเข้าไปกดไลค์ด้วยนะครับในนั้นทีมงานของเรามี เนื้อหาดีๆจัดให้เต็มเลยนะครับในช่องของ Mission to Pluto แล้วก็ที่สำคัญรายการอื่นๆอย่าลืมตามไปฟังด้วยนะและยังไงไว้พบกันใหม่วันอังคารหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอแต่เราเจอใน File Not Found Podcast